บนฐานคือเสือเฒ่านะครับ
ยังถอยไม่ถึง 10 เมตรเลย ขึ้นสูงสูง ลงซ่าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานเสือเฒ่าจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ไป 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 ตึง ตึงแล้ว โอ้ย พลาดท่าเสียทีอีกแล้วนะครับ บั้งใดบั้งนั่นเลยนะครับ เพื่อนงานกระลำดาบนี่กระลำดาบนะครับ บั้งก่อนอันนี้ แพ้นะครับผม โอ้ยนะครับ สู้บ่ได้เลยนะครับ
ผู้เฒ่าหาปิด
เอ้ยอะ
เจ้างาง
ไหล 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 ลำดับแล้วไหลนะครับผม โอ้ย เชิญรับประทานนะครับผม เบิดค่าโค้งครับ <laughs> 220 คะแนนนะครับ แพ้นะครับ 220 ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ